ภายใน 7 วันที่ผ่านมานี้ผมชนะออเดอร์ทองไง 5 ไม้รวดกำไรรวมทั้งหมดมากกว่า 8,000 จุด วันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเนสเจ้ายุทธศาสตร์ทองนะครับ เป็นช่องแห่งการแบ่งปันเทคนิคการเทรดนะครับ แล้วก็ความรู้ในการลงทุนด้านต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องเทคนิคการบริหารเงินด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องเทคนิคการเทรดทองนะครับ setup ที่ผมใช้ในการเทรดทองมาตลอดนะแล้วในวันที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ชนะไม้ที่5นะครับ ซึ่งเป็นการชนะ 5 ไม้รวดของผมนะครับ ส่วนรายละเอียดว่าผมทำได้ยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ setup เทรดในการเทรดยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ส่วนใครที่กำลังเทรดทองอยู่นะครับ คุณสามารถแชร์ setup เทรดของคุณนะครับมาได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับ เป็นการแชร์เพื่อนๆฟังนะครับว่าคุณมีเทคนิคยังไงครับ เผื่อเราจะได้มาปรับใช้เทคนิคของแต่ละคนเข้าด้วยกันนะครับ ถ้าใครที่ติดตามเนสในช่อง TikTok นะครับ เนสเจ้ายุทธศาสตร์ทองนะครับ หรือช่อง IG นะครับ ก็จะรู้ว่าเนสใช้ Goldhunter เนี่ยมาค่อนข้างระยะเวลายาวนานเลย ร่วมๆน่าจะเกือบ 2 ปีละ ซึ่งส่วนตัวนี้นะครับก็จะใช้ Goldhunter เนี่ยในการสอบผ่านกองทุน 2 กองเลยนะครับ ก็มีกองทุน Alpha Capital นะครับ แล้วก็ FundingPips นะครับ ส่วนแต่ละคลิปในการที่ผ่านกองทุนนะครับ เดี๋ยวนี้จะทำคลิปแยกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลงไว้ 1 ตอนนะครับของ FundingPips Phase 1 เดี๋ยวเนสก็จะมี FundingPips Phase 2 แล้วก็กองทุน Alpha Phase 1 Alpha Phase 2 นะครับว่าทำยังไงถึงผ่านนะครับ โดยใช้ Goldhunter นะครับเดี๋ยววันนี้เนสจะมาแชร์นะครับว่า Goldhunter ที่เนสใช้ในการเทรดนะครับ เราต้องใช้ยังไงบ้าง setup เทรดเป็นยังไง หลักการในการเทรดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกราฟกันนะครับ Goldhunter ที่เนสใช้นะครับ เป็นเครื่องมือ Indicator บน Trading View นะครับ ส่วนมากเนสก็จะใช้ใน iPad iPhone ใน PC คอมพิวเตอร์นะครับ หรือใน MacBook ได้หมดเลยนะครับ เป็นเครื่องมือที่สะดวกสบาย มีการแจ้งเตือนเข้าออกจุดซื้อจุดขายนะครับ ให้เราตลอดเลย โดยการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะอยู่ที่หน้า Discord นะครับ ถ้าเรามีนาฬิกา Apple Watch มันก็จะมีสัญญาณเตือนทุกครั้งเลยบนนาฬิกา หรือถ้าเราอยู่ในมือถือนะครับ เราก็จะมีสัญญาณ Goldhunter เนี่ยก็จะมีเด้งเหมือนแจ้งเตือนไลน์เลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากในการใช้ เวลาที่เราออกไปเดินห้างช้อปปิ้งหรือดูหนังนะครับ ถ้ามีสัญญาณ Goldhunter ขึ้น เราก็แค่มาเช็คดูนะครับว่าเป็นจุดซื้อจุดขายที่น่าเข้าไหม เหมาะมากสำหรับวัยทำงานหรือวัยเรียนนะครับที่ไม่มีเวลาเฝ้ากราฟนะครับส่วนตัวเนสเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันปกติเลย แล้วพอมีสัญญาณ Goldhunter เข้ามานะครับ ผมก็จะเข้ามาดูใน Trading View นะครับว่าสัญญาณนั้นเนี่ยน่าเล่นไหม เทคนิคการดูของผมนะครับ อย่างแรกเลยดูแนวโน้มของตลาด ซึ่งแนวโน้มของตลาดนะครับ ผมจะดูได้ 2 อย่างก็คือ 1 จาก Sentiment 2 จาก DZV นะครับ ซึ่งเครื่องมือ DZV เวอร์ชัน2 นะครับ คือ Daily Volatility Zone นะครับ เครื่องมือนี้ครับจะแจกฟรีสำหรับคนที่เปิดพอร์ตกับเนสนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เปิดพอร์ตนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์อยู่ข้างล่างโปรไฟล์นะครับ สามารถกดได้เลย แล้วก็ทัก LINE Official มาขอเครื่องมือฟรีได้นะครับ ซึ่ง DZV นี้มีประโยชน์ยังไง 1 คือจะบอกแนวโน้มของตลาดนะครับ ทุก time frame เลย อัปเดตทุกชั่วโมง อย่างที่2นะครับ เป็นเครื่องมือบอก RSI กับ Stochastic นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ Trading View เป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยเราจะสามารถ add ได้แค่ 2 เครื่องมือจริงไหมครับ DZV เนี่ยก็คือรวม 2 เครื่องมือเนี่ยอยู่ในเครื่องมือเดียวทำให้เราประหยัดการใช้ indicator ได้ แถมยังบอกแนวโน้มของตลาดให้อีกด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยขึ้นว่าเป็น sideway นะครับ ส่วน time frame ใหญ่ time frame day เนี่ยหรือ H4 นะครับยังเป็น up trend นะครับ แนวโน้ม time frame ใหญ่เนี่ยยังเป็นขาขึ้น แต่เริ่มเสียโครงสร้างใน time frame M15 M30 จน H1 เนี่ยเริ่มเป็น sideway นะครับ ซึ่ง Goldhunter เนี่ยจะใช้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ก็สภาวะ sideway ถ้าเราจะเล่น time frame M30 M15 เนี่ยขอให้ time frame H1 เป็น sideway นะครับ เราสามารถเทรด M15 กับ M30 ได้ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างแม่นยำนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย time frame ที่ใช้เล่นหลัก ๆ เลยนะครับ ก็คือมี M30 H1 H4 นะครับ H1 H4 นะครับ มาดูกันว่าใช้ยังไงนะครับ เครื่องมือนี้ เราจะเห็น 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 เราจะเห็นเส้น borderline ก็จะมีเส้นบน เส้นล่าง และเส้นกลางจริงไหมครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ก็คือสัญญาณ buy กับ sell นะครับ ซึ่งถามว่าเล่นยังไง ที่วงกลมเนี่ยคือที่เนทเข้านะครับ สัญญาณล่าสุดเลย 1 เลย ถ้าสัญญาณ buy อยู่ด้านล่างเส้น borderline จุดนี้คือจุดที่น่าเข้า ถ้าสัญญาณ sell อยู่เหนือเส้น borderline แบบนี้นะครับ อยู่เหนือเส้น borderline นะครับ อันนี้ก็คือน่าเข้า จุดเก็บกำไรที่แนะนำนะครับ TP1 เนี่ยก็คือจะเป็นเส้นกลาง แต่ TP2 เนี่ยก็คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ borderline เลยอย่างสัญญาณนี้นะครับ สัญญาณแรกนะครับ ที่เนใช้ในการเทรดนะครับ ก็คือสัญญาณ buy ตรงนี้เลย 2640 stop loss เนี่ยถามว่าจุดไหนนะครับ stop loss ตรงนี้เนี่ยคือประมาณโซนนี้ โซน demand นี้เลยก็คือ 2633 ประมาณ 700 จุด จุดเก็บกำไรเนี่ยก็คือจุดด้านบนเลย ก็คือแนวต้านด้านบน ประมาณ 2660 ถึง 2662 จุดนี้นะครับ ถ้าเรามาวัดระยะจริงๆเนี่ย ก็เก็บกำไรกันไปประมาณ 1,800 จุด อันนี้คือไม้แรกนะครับ ส่วนไม้ที่2เนี่ย สัญญาณ sell เกิดขึ้นในแนวต้าน แต่อะไรรู้ไหมครับ แนวต้านเนี่ยถูกใช้มา 1 ครั้ง 2 ครั้ง ครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แล้ว ให้เราจำไว้เลยนะครับ แนวต้านไหนที่ถูกใช้บ่อยๆนะครับ ความแข็งแรงของแนวต้านนั้น จะมีความแข็งแรงน้อยลงเรื่อยๆ แนวต้านเนี่ยถูกใช้ไป 2 ครั้ง ครั้งที่ 3 แล้ว ซึ่งแนวต้านเนี่ยก็จะมีความอ่อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เนทเลยจะแนะนำให้เก็บแค่เส้นกลาง เส้นกลางอันนี้นะครับ เราก็เก็บแค่ไม่เยอะครับ เส้นกลางก็ประมาณ 600 จุด 600 จุด ประมาณนี้เลย แล้วก็พอพักไปนอนครับ ส่วนสัญญาณที่ 3 นะครับ ก็คือสัญญาณ buy ตรงนี้ สัญญาณ buy เนี่ยเกิดขึ้นที่ราคาประมาณ 2640 เหมือนเดิมเลย ซึ่งแนวรับก็เหมือนแนวต้านอย่างที่บอกเลย ถ้ามันถูกใช้บ่อยๆเนี่ยแนวรับนั้นเนี่ย อาจจะเสี่ยงโดนทำลายได้ ซึ่งแนวรับเนี่ยก็มีการ test มา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง แล้วนี้เป็นครั้งที่ 4 ซึ่งถามว่าเข้าได้ไหม ตอบเลยว่า ได้ แต่ก็ต้องมี SL แล้วคุมความเสี่ยงด้วย ซึ่งเครื่องมือที่เนสจะใช้ในการประกอบของการใช้ Indicator Goldhunter เนี่ย เพื่อเป็นจุด confirm อีก 2 ตัวนะครับ ก็คือ SD Mean แล้วก็ Stochastic นะครับ ตัวกรองทั้งหมดของผมเนี่ยจะมี 3 อันแบบ Full Option เลยนะครับ 1 คือสัญญาณ Goldhunter นอกกรอบนะครับ 2 คือ SD Mean นะครับ SD Mean คืออะไร คือการเบี่ยงเบนของค่าเฉลี่ยนะครับของราคา เป็นเครื่องมือที่เขาเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์นะครับมามากกว่า 10 ปีนะครับ ทองคำเนี่ยจะวิ่งเข้าหา SD Mean เส้นกลาง ก็คือเส้นสีเหลืองนะครับในรูปนะครับก็คือเป็นเส้น mean ตรงกลาง ถ้ามันหลุดไป 2 SD 3 SD 4 SD เนี่ย มันจะวิ่งเข้าหาเส้นสีเหลืองครับ ความแรงของสัญญาณ Goldhunter เนี่ย ก็วัดจากว่ามันอยู่ที่กี่ SD ครับ อย่างสัญญาณ buy ตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 2 SD พอดีเลย บวกกับ Sto Oversold พอดีเลยนะครับ ซึ่งสัญญาณเนี่ยก็จะมี confirm 3 จุดเลย Sto Oversold SD Mean อยู่ที่ 2 SD แล้วก็สัญญาณ buy Goldhunter นอกกรอบ ถ้ามี 3 ตัวเนี่ย ผมก็จะเข้าเลย แล้ว TP เนี่ยก็คือจะเก็บ TP 2 เลยก็คือ borderline อีกเส้นหนึ่ง ซึ่งผมก็เก็บตรงข้างบนพอดีเลย พอเก็บปุ๊บ สัญญาณ sell Goldhunter ก็มาอีก เอามาดูกันว่าสัญญาณ buy เนี่ย ผมเก็บกำไรไปกี่จุดนะครับ 1,800 จุด ไม้แรก 1,800 ไม้2 600 ไม้3อีก 1,800 รวมกันก็น่าจะ 4,200 จุดละ เบาๆ เบาๆ เสร็จแล้วพอสัญญาณ sell Goldhunter มาอีก ทีนี้ ไม้นี้นะครับ ผมมีวิธีคิดยังไงถูกไหม สัญญาณ sell Goldhunter อันนี้นะครับ มีเข้าเงื่อนไขอยู่ครับ 1 คืออยู่ในจุด Sto Overbought 2 คือ sell นอกกรอบ อย่างที่ 3 นะครับ ก็คือแนวต้านพอดี ก็คือ SD Mean เนี่ย มันจะอยู่เกือบๆเส้นกลางนะครับ แต่มันอยู่ในแนวต้าน แล้วมันมีแนวโน้มที่จะไม่ทำ high นะครับ ก็เลย เรียกว่าวัดใจเลยจุดนี้ เพราะว่ามีจุด confirm มากกว่า 2 นะครับ โดยที่เนชัยนะครับ SL เนี่ยก็จะอยู่เหนือเส้น เหนือ high ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 2671 นะครับ ประมาณ 1,000 point จุดเก็บกำไรที่เราคาดหวังเนี่ย ก็คืออยู่ที่ จุดด้านล่างที่เรา buy ตะกี้เลย ก็คือแนวรับตะกี้นะครับ จุดเนี้ยเนสก็ทำกำไรไป ประมาณ 2,000 จุด แค่นี้นะครับ เราก็ทำกำไรไปประมาณ 6,200 จุดเรียบร้อยแล้ว เอามาดูวันนี้เลย ของวันนี้นะครับ คือสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งเก็บกำไรกันมาตะกี้เลย ก็คือจุด sell ตรงนี้ครับ อย่างที่เนทบอกเลยครับว่าถ้าแนวรับถูกใช้บ่อยๆมากเข้านะครับ มันจะมีความอ่อนแอลง แล้วก็เสี่ยงที่จะถูกทำลายได้ ซึ่งแนวรับตรงนี้มันถูกใช้มา 1 2 3 4 5 5 รอบแล้ว มันก็จะมีความเสี่ยงในการถูกทำลาย ซึ่งมันทำลายมาจริงครับ มาที่ 2630 มาแนวรับใหม่จริงไหมครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นมา 2652 บวกกับสัญญาณ Goldhunter สัญญาณ Goldhunter นอกกรอบนะครับ บวกกับ Sto Overbought นะครับ ก็เป็น 1 จุด confirm นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการถือออเดอร์มากขึ้น ซึ่ง SL ของเราเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลย ก็คือเหนือ High เดิมก็คือ 2661 นะครับ ไม้นี้บอกเลยว่าจุกๆนะครับ ถามว่าจุดเก็บกำไรคือตรงไหน ของผมเนี่ยอยู่ประมาณแถวนี้ ประมาณ 3,000 point นะครับ 3,000 point ก็รวมๆก็ประมาณ 9,000 จุดนะครับ ที่เราเก็บ 5 ไม้นี้ แล้วไอ้เส้นเขียวเส้นแดงเนี่ยคืออะไรครับพี่ คือ Daily Zone Volatility นะครับ หรือ DZV ของเรานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่บอกว่า 1 วันเนี่ย ราคาทองคำเนี่ย มันจะสวิงมีสิทธิ์ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ คือราคาเนี่ย แนวโน้มเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนมากนะครับ แนวโน้มราคาในวันนั้นเนี่ยจะอยู่ที่โซน 1 ไม่ก็โซน 2 นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นแบบแนวรับแข็ง แนวต้านแข็งได้นะครับ อย่างวันนี้นะครับก็คือทองเนี่ยไหลมาที่โซน DZV โซน 2 นะครับ โซนด้านล่างพอดีเลย พอชนโซน DZV บวกกับสัญญาณ Buy Goldhunter ครับ ตอนนี้นะครับ เน้นก็เข้าเหมือนกันครับจุดนี้ ก็บวกไปแล้วประมาณ 600 จุดนะครับ ของผมเก็บไปละ 600 จุด เพราะว่าวันนี้ได้มาเยอะแล้ว ก็เลยเก็บกำไรก่อนนอนนะครับ ก็เสียดายนะครับ เสียดายไหมก็กินหมูครับ ขายหมู แต่ step เรานะครับ ขายหมูดีกว่าขาดทุนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ setup เทรดที่เนทใช้นะครับ สรุปนะครับ ผลจากการที่ผมใช้ Goldhunter ในการเทรดทองในวันนี้นะครับ แล้วก็ 7 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้เราทำกำไร 5 ไม้ติดชนะรวดเลยนะครับ แล้วก็รวมๆกำไรแล้วเนี่ยก็ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 จุดนะครับ ซึ่ง Goldhunter นะครับ สามารถ backtest ได้เลยนะครับ ความแม่นยำคือสัญญาณมาแล้วไม่มีการหายนะครับ แพ้ก็คือแพ้นะครับ ชนะก็คือชนะ win rate ในช่วง sideway นะครับ หรือ swing up swing down นะครับ ก็ประมาณ 80-90% เลย แต่ต้องมีการคัดกรองสัญญาณ เป็นตัวที่บอกจุดซื้อ จุดเข้าจุดขายนะครับ แล้วมีจุดเก็บกำไรที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าใครมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นตัวช่วยที่แบบ confirm เราให้มีความมั่นใจในการถือมากขึ้น และสำหรับคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ Goldhunter เนี่ยก็จะช่วยได้ค่อนข้างมากเลย ซึ่งบางทีเนี่ยในการเทรดของเราเนี่ยจุดอ่อนของมนุษย์นะครับก็คือใช้อารมณ์จริงไหมครับ หรือมี bias ส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อดีของ Goldhunter นะครับก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ ก็มี setup เทรดที่ชัดเจน สมมติเรามีความรู้พื้นฐานมาอยู่แล้ว ว่าจุดเนี่ยน่าเข้า แต่ถ้า Goldhunter ไม่มีสัญญาณเนี่ยผมก็จะอดใจรอ จนถึงเงื่อนไขของมันที่มี 3 ชั้น 4 ชั้น เป็นจุด confirm ให้เราเนี่ยเราถึงเข้ามันจะทำให้เราเนี่ยมีจุดระยะในการเข้าออกที่คมมากขึ้น เรียกว่ามันเป็นเหมือนผู้ช่วยในการเทรดของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจติดตั้ง Goldhunter นะครับก็สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับหรือกดลิงก์ใต้ description ในวิดีโอนี้นะครับก็ทัก LINE Official มาคุยกับเนทได้เลยนะครับสามารถปรึกษาและวางแผนการเทรดกับเนทได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเนทเจ้ายุทธศาสตร์ทองนะครับวันนี้เนทเจ้ายุทธศาสตร์ทองก็มาแชร์ setup เทรดดีๆสำหรับเพื่อนๆนะครับให้ฟังส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับเวลาเนทมีเทคนิคดีๆจะมานำเสนอเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเนทจะรีบมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับวันนี้เนทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ